เมื่อเจ้าของบ่
งาน เดี๋ยวลงงานพัก ผ่อนลงมาเหรียญน้ำเขื่อนครับพี่น้องมื้อนี้ กลางเต็นท์หัวแต่แล้วไม่มือกล้องให้ กลางแล้วจังได้มาถ่ายพี่น้อง ครับก็ขอสวัสดีเด้อทีมงาน พี่น้องผู้ติดตามช่องคนอยู่บ่เป็น ครับ แต่รับมื้อนี้ก็ เปิดไหม เทศกาลมหาปลาอีกแล้วพี่น้อง หลังจากพักผ่อน เมื่อพักผ่อนหารับจ้างรับใบ คนอยู่บ่เป็น
เก็บเห็ด
มากับหลวงพ่อคือเก่าละ
เห็ดเขาออกว่า
เห็ดก็บ่ออก
ลงน้ำมัน
เห็ดก็บ่ได้ไปไกลน้ำหมู่ดอกพี่น้องหาเก็บอยู่รอบบ้าน ก็พอได้กินอยู่เลยบ่ได้ไปไกลน้ำหมู่ เบิ่งบรรยากาศอยู่ทางน้ำเด้อพี่น้อง มาเล่นน้ำมาอาบน้ำนอนพักผ่อน เอาบรรยากาศอยู่เขื่อนซื่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ว่ามาหาปลาก็บ่แม่นดอก พี่น้อง โอ้ยแดดคักแดดเนี่ย เห็นบ่เนาะไทยพี่น้องเบิ่ง ได้ปลามาตอนยามดังมันบ่มีตากล้องพี่น้องเลยถ่ายออกก็เลยบ่เห็น มาคั่วว่าหั่นก็บ่มีตากล้องปิ้งแล้วจังเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เบิ่งหลายดอกมื้อนี้ พี่น้องกินข้าววัน อาหารเที่ยง งูไม่ยามมาเล่นน้ำ นี่พ่อใหญ่หลวงพ่อกำลังกินอยู่ นี่แหละอาหารกันนะ
ผสมผสมใคร
ปลาครับตำบักโม่ เนื้อหิวเขาฮ้อนแดดเขาเฝ้าเลยพี่น้อง เก็บบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องหลังจากใส่ด่างใส่มองแล้ว มานั่งพักผ่อนฝนก็สิตกเพราะฝน กินหมูโม่ดิบบ่ แซ่บคือเก่ามันเมียเนาะ
ขั้นลุกเว้ย นี่ถุงมือที่มันขั้นลุกอยู่เลย
ได้กินดิบ นกเจ้าก็บินมาหากินพี่น้องกินปลากินหยัง หมองนอนก็เตรียมแล้วพี่น้อง หม้องนอนเตรียมไว้แล้วมันสิลงยามดัง
วางได้ก่อน โอ้
นอนสองคนสองเต็นท์พี่น้อง ของคนอยู่บ่เป็นนอน บรรยากาศยามมื้อแลง พักกินข้าวด้วยพี่น้องบัดนี้ นี่ละหม่องมักหม่องเซา มาแล้วฮอดยามกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วจังสิลงไปยามด่าง
มันจะไฟทนแล้ว อย่างเดียวจำ
แก่เมียพี่น้องบัดนี้ ฮอดยามแล้วยามมื้อแลง เบิ่งหลวงพ่อกำลังเก็บ
ยังเขาว่าไง โอ้ยมันบ่แซ่บถูก